สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกำพามาดูดอกเยบิล่าค่ะ มีแค่เพียงสองต้นนะคะ ตอนนี้เห็นเขาว่าเยบิล่าพันธุ์ไทยนะคะกำลังมาแรงเลยก่อนนะคะ เคยปลูกเยบิล่าทั้งพันธุ์ไทยแล้วก็พันธุ์นอกเลยนะคะ ตอนนี้นะคะนางก็อ่า ได้เน่าแล้วก็ตายไปบางส่วนนะคะ ไม่บางส่วนนะคะ ตายไปเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เหลือประมาณ สองสาม กอนะคะที่เห็นนะคะ นี่ก็เป็นพันธุ์ไทยเช่นกันนะคะ ก็เห็นในกลุ่มของเยบิล่านะคะ ตอนนี้เยบิล่าไทยนะคะ ก็ค่อนข้างมีราคาที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ
ก็ลองไปหลายๆอย่างนะคะ เพราะพวกเม็ดผักนะคะ มีพวกผักชี พวกผักกาด ผักคะน้านะคะ แล้วก็มีความคิดอยู่ว่าตอนนี้กำลังจะนำไปปลูกที่โคกอีแล้งของเรานะคะ แล้วก็นำไม้ดอกไปปลูกด้วยนะคะ คิดอยู่ว่าจะปลูกผักหรือลงดอกไม้ดีนะคะ กลับมาที่ดอกเยบิล่าพันธุ์ไทยของเรานะคะ ดอกเยบิล่าพันธุ์ไทยจะมีลักษณะกลีบดอกนะคะ ค่อนข้างแน่นนะคะ ออกแบบว่าซ้อนกันแบบนี้เลยนะคะ แน่นๆแบบนี้เลย ของเราจะเป็นสีชมพูอมส้มนะคะ ทุกคนเยบิล่าพันธุ์ไทยนะคะ ก้านดอกค่ะจะค่อนข้างยาว แล้วก็ก้านใบนะคะ ก็ยาวเช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพันธุ์นอกนะคะเยบิล่าพันธุ์นอกจะมีใบค่อนข้างหนาก้านสั้นกว่านี้นะคะ แล้วก็ก้านดอกก็สั้นด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นพันธุ์ไทยนะคะ เหลือประมาณแค่กระถางสองกระถางเองนะคะก็ที่เหลือก็ตุยกันเกือบหมดเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังมีความคิดว่าอยากลงดอกไม้กันอีกแล้วค่ะ เพราะว่าดอกเยบิล่านะคะ ก็ค่อนข้างเลี้ยงง่ายอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะว่ามีดอกน้อยๆตามมาอีกแล้วนะคะ จะออกดอกดีช่วงหน้าหนาวเลยนะคะ ทุกคน แต่เยบิล่านะคะ เขาก็ออกดอกได้ตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าหนาวนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวจะออกดอกได้ดีหน่อยค่ะ
และตรงนี้นะคะก็คือแปลงที่เราทำเอาไว้นั่นเองค่ะ ตอนแรกเราอยากจะปลูกอ่าผักนะคะ แล้วก็อยากจะลงดอกไม้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยากจะปลูกเป็นดอกไม้แล้วค่ะ นี่มันใกล้แหล่งน้ำด้วยนะคะ แล้วก็เราทำแปลงเอาไว้แล้วนะคะ ลงดินเอาไว้แล้ว รอแค่ผักหรือดอกไม้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะหมักดินเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อรอดอกไม้แล้วก็ผักค่ะ เราใส่เป็นอ่ามูลวัวแล้วก็พวกดินหมักด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่เดี๋ยวเราก็พามาดูบรรยากาศ รอบทุ่งรอบที่อ่าโคกอีแล้งของเรานะคะ